ครับครับ
NER หรือ NER นะครับหรือ North East Rubber เป็นธุรกิจยางแต่อยู่ภาคอีสาน
ค่ะ ล้อยางพร้อม
นะครับ
อืม
ออกตัวนะคุณเอ็ม
<laughs> เพราะว่าผลิตภัณฑ์หลักที่เขาเซิร์ฟก็คือพวกล้อยางผู้ผลิตล้อยาง
<chuckles> อาครับ
นะครับก็ ผลิตภัณฑ์ของเขาหลักๆมีอยู่3ตัวนะครับแล้วหลักๆมี2ตัวนะครับ2ตัวแรกคือ RSS ก็คือแผ่นรมควันนะครับอันที่2 ก็คือ
อืม อ๋อยางแผ่นรมควัน
STR หรือบางผู้ผลิตจะเรียกว่า TSR เป็นยางแท่งนะครับ
อืมครับ
แต่ว่ามีแตกย่อยมาก็คือมียางผสมก็คือ RSS แบบผสมกับ STR แบบผสมนะครับ
อืมครับ
สัดส่วนรายได้หลักๆมาจาก STR แบบผสมก็คือยางแท่งผสมนะครับ 41% ณ
ครับ
ไตรมาสที่ 1นะครับแล้วก็
อืม อืม
STR 20 ก็คือยางแท่ง 20% นะครับอยู่ 23% หมายความว่าไอ้20เนี่ยหมายความว่า
ครับ
มีความสกปรกหรือมีส่วนอื่นที่มันเจือปนได้ไม่เกิน 20 ต่อ
อืม
ppm นะครับต่อล้าน ppm
ครับครับ
นะครับ อันที่3คือยางแผ่นรมควัน 19% สัดส่วนรายได้เขานะครับแล้วก็ยางแผ่นรมควันผสมอีก 16% นะครับ
ครับ
รายได้เดิมเนี่ยการส่งออกอยู่ที่ประมาณสัก 35-40% ตอนนี้เนี่ย
อืม
การส่งออกเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่
เท่าไร
50% นะครับเพราะว่าได้ลูกค้าจีนเพิ่มมาอย่างต่อเนื่อง
โอ้โฮ
นะครับ
อ๋อส่งไปจีน
แต่ถ้าเกิ ดดูลูกค้าจีนทั้งต่อรายได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก
อืม
60%
คร
นะครับพวกัเอาอ้าวทำไมมันมากกว่ารายได้จากการส่งออกเพราะว่าบาง
บๆนั่นน่ะสิ
ลูกค้าจีนบางคนอยู่ในประเทศไทยไงครับมีโรงงานในไทย
อ๋อโอเค
ถ้าเกิ ดนับตามฐานสัญชาติของบริษัทลูกค้าแล้วเนี่ยเป็นจีนประมาณสัก
อืม ครับ
60% นะปีนี้เรามองว่าเป็นจีนเนี่ยจากที่มันเคยคนจะมองว่าอาจจะเป็นความเสี่ยงเพราะพึ่งพาจีนเยอะนะครับแต่ว่าปีนี้และปีหน้าเนี่ยมันกลายเป็นโอกาสสำหรับตัว
อืม อืม
NER นะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบไปก็คือจีนกิจกรรมทางเศรษฐกิจฟื้นได้ดีกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็
อืม ครับ ครับ
การควบคุมสถานการณ์เนี่ยทุกคนก็ค่อนข้างให้ความเชื่อมั่นแหละว่าจีนเนี่ยก็เป็นคนแรกที่เจอ
อืม
ปัญหานี้เพราะฉะนั้นการจะเกิด
ใช่
second wave หรือไม่ก็ตามเนี่ยแต่การแก้ไขยังไงมันจะต้องดีกว่าการเกิด
อืม
wave แรกเพราะ wave แรกนั้นทุกคนเจอครั้งแรกนะครับเกิดการลองผิดต้องลองผิดลองถูกไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนหน้าหลังดีทั้งในแง่ของรัฐบาลการแพทย์แล้วก็ประชาชนในการใช้ชีวิตณตอนนั้นคือทุกอย่างมันใหม่หมดนะครับตอนนี้เรามองว่าอาจจะมีความกังวลบ้าง
อืม ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ก็ตามแต่ว่าเรามองว่ายังไงจีนก็น่าจะ สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ
ครับอืม
อันที่2ก็คือมีลูกค้าจีนเป็น เพิ่งย้ายลูกค้าจีนรายใหม่รายใหญ่เข้ามานะครับซึ่ง
อืม อืม
ชื่อเนี่ยอาจจะไม่คุ้นนะครับถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ก็คือหลิงหลงกับ
ครับ
Triangle นะครับซึ่งนี้เป็นผู้ประกอบการรายใหญ่นะครับ
โอ้ไม่คุ้นเลย ครับ
ในจีนนะครับปีนี้เนี่ยเขามีการเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมานะครับอีก59
ครับ
let's say ว่า 60% จากปีที่แล้วนะครับคนก็ตอนแรกคนก็มองว่า
อืม
ทำไมเขาถึงกล้าinvest ขนาดนี้นะครับจาก 400,000 อาจจะจาก
ใช่
200,000 กว่ากลายเป็น 465,000 ตันต่อปีนะครับ
อืมเกือบเท่าตัว
ใช่ตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยแล้วเสร็จไปแล้ว 70% ของกำลังการผลิตใหม่นะครับแล้วก็จะเสร็จไปใน
ครับ ครับ
quarter ที่ 4 แต่ลูกค้าที่บอกว่าลูกค้าใหม่คือหลิงหลงกับ Triangle เนี่ยมีสัญญาซื้อมาแล้วนะครับ
อ
ประมาณกินไปืมาสักเกือบครึ่งของกำลังการผลิตใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็
ม ครับ
สบายใจได้ว่ากำลังการผลิตใหม่ที่เขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเขามองเห็นสัญญาณหรือคุยกับลูกค้ามาอยู่แล้วแหละ ว่าจะมีคนมาใช้กำลังการผลิตของเขานะครับทั้ง Triangle แล้วก็หลิงหลงเป็นลูกค้าใหม่เพิ่มขึ้นมาประมาณสัก
อืม ครับ
72,000 ตันต่อปีก็ประมาณสัก 42% ของกำลังการผลิตใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ
อืม อืม
ทีนี้มาดูตัวเลขอีกอันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องของ พวกนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเกือบ 100% เป็นยางรถยนต์หมดนะครับ
ครับ
มีการรายงานตัวเลขนะครับรถยนต์เพื่อการพาณิชย์เนี่ยยอดจำหน่ายในจีนเนี่ยเพิ่มขึ้นเดือนเมษายนเนี่ย
ครับ
31.5% นะครับเดือนเมษายนนะครับแล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีกในเดือนพฤษภาคม
อื้อฮือ พฤษภาคม
นะครับ
อืม
ส่วนยอดรถยนต์ส่วนบุคคลเดือนพฤษภาคมนะครับเติบโต
ครับ ครับ
2% เป็นการเติบโตครั้งแรกในรอบ1ปี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นนัยยะของตลาดรถยนต์ตลาดรถยนต์อยากให้นึกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นรถยนต์ใหม่เท่านั้นรถยนต์เก่าก็ต้องมีการเปลี่ยนล้อเป็นปกติรถยนต์ใหม่เนี่ยต้องซื้อรถต้องใช้รถยางใหม่อันนี้ชัดเจนนะครับแต่ว่ารถเก่าก็ต้องมีรอบของการเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่รถใหม่ไม่ดีเนี่ยรถเก่ามันยังต้องถูกใช้อยู่แล้วก็พอมีโควิดเนี่ยคนใช้รถส่วนตัวมากขึ้นนะครับ
ครับ อืม ใช่ๆๆ ครับ อืม ครับ
ไปใช้ระบบสาธารณะน้อยลงนะครับมันก็เลยทำให้ทุกคนต้องมาเขาเรียกว่า
อืม
restructure รถตัวเองใหม่เพิ่มสมรรถภาพรถตัวเองหน่อยนะครับเพราะตัวเองต้องกลับมาใช้รถมากขึ้นนะครับแล้วก็
อืม ครับ
การเติบโตของตลาด Delivery เนี่ยมันทำให้รถบรรทุกรถขนส่งรถอะไรพวกนี้มันถูกใช้มากขึ้นเช่นกันนะครับพอมีรถออกนอกท้องถนนมากขึ้นมันก็ต้องมีล้อที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นมันก็ทำให้ตลาดล้อยางของจีนนั้นเติบโตค่อนกลับมา
อ้อใช่ๆๆ ครับ
recover ได้ไวได้ค่อนข้างไวนะครับ
อืม
และล่าสุดวันนี้ก็คือมีเรื่องของนายในประเทศนะครับนายกเพิ่งลงนามให้ใช้ยางพารานะครับทำวัสดุถนน
ครับ อา
นะครับซึ่ง
โอ้ ครับๆ
ก็จะมีสองผลิตภัณฑ์ก็คือแผ่นยางธรรมชาติครอบกำแพงคอนกรีตกับ เป็นหลักนำทางด้วยยางธรรมชาตินะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะใช้ Product ก็คือ
อืม อืม
RSS ก็คือยางไผ่รมควันแล้วก็ยางแท่งซึ่งเป็น Product ของ NER เหมือนกันนะครับ
อืม
ทีนี้มาดูจุดแข็งที่ความแตกต่างของ NER ต่างจากยางธรรมชาติอย่างอื่นก็คือเขาเนี่ยมีการ matching อยู่ตลอดเวลาคือถ้าเกิดวันนี้มีออเดอร์10มีออเดอร์10ตันต้องใช้น้ำยาง20ตันเขาก็จะซื้อน้ำยางมาแค่20ตันแล้วก็ match ต้นทุนวันนั้นเขาซื้อมันเท่าไหร่บวก mark up เข้าไปนะอัตราแลกเปลี่ยนตรงนั้นมันเลยทำให้
อา
เขาจะไม่มีปัญหาเรื่องของกำไรและขาดทุนสต็อกเพราะเขาไม่มีการเก็งกำไรเขาไม่มีการสต็อกเขาไม่ได้มีการสต็อกน้ำยางเขาซื้อยางเป็นยางเม็ดนะครับไม่ได้เป็นน้ำยางนะครับแล้วมาแปลง
อื มครับผม
นะครับมันก็เลยทำให้แล้วก็เป็นการ
ครับ
matching ไม่มีส่วนเกินนะครับเขาจะซื้อวัตถุดิบมาพอดีกับที่จะต้องส่งมอบใน
ครับ
3-6 เดือนข้างหน้า นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแค่
อืม ครับ
สต็อกเท่าที่ต้องใช้ในอนาคตแต่ว่าเรื่องของต้นทุนราคากำไรมันล็อกไปแล้วมันเลยทำให้เรื่องของ gross margin เขาจะเห็นได้ล่วงหน้า
อืม
6-8 เดือนเลยนะครับ
อืมครับ
ทีนี้มาดูในแง่ผลประกอบการ quarter ที่ 1 นั้นประกาศไป 57 ล้านบาทนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็
ครับ
forward contract อยู่นะครับค่อนข้างมากนะครับ100 กว่าล้าน
นั่นน่ะสิ
ถ้าดูกำไรปกติเนี่ยจริงๆแล้วทำระดับสูงสุดใหม่นะที่
อืม
185 ล้านนะครับเติบโต 70%
ครับครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นดู quarter ที่2 quarter ที่2เนี่ยในแง่ของธุรกิจหลักเนี่ยมันอาจจะ soft ลงมาบ้างเพราะ quarter ที่1เนี่ยมันเกิดจากสัญญาที่ทำไว้ในปีที่แล้วมันก็มีการส่งมอบในไตรมาสที่1นะครับแต่ไตรมาสที่ 2เนี่ยโอเคมันอาจจะได้รับผลกระทบบ้างใน
ครับ อืม
quarter ที่1จากการที่ธุรกิจมันหยุดชะงักไปจากจีนมันก็เลยทำให้มีการส่งมอบอาจจะน้อยลงไปบ้างแต่ว่ามันก็จะมีการตีกลับของค่าเงินบาทที่มันกลับมาแข็งค่าก็จะมีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามากลบนะครับทำให้เกิดคุณดู
อืม
bottom line มันจะฟื้นค่อนข้างแรง
อืม
Q on Q นะครับ
ครับ ครับ
ที่ในช่วงของครึ่งปีหลังที่เหลือเนี่ยนะครับหลิงหลงกับ Triangle ที่เป็นลูกค้าใหม่เมื่อกี้เนี่ยจะเริ่มมีออเดอร์เข้ามาแล้วนะครับ
อืม
gross margin ที่ทำไว้ใน quarter ที่1ประมาณสัก 14% quarter ที่3เนี่ย ต้อง
ครับ
ราคาถูกตกลงใน quarter ที่2ซึ่งราคายางมาเริ่มดีดขึ้นมาแล้วมันก็เลยทำให้ gross margin quarter ที่3
อืม
4เนี่ยอาจจะเห็นระดับ 16-17% ไปได้นะครับ
ครับ
ที่มาดูเราประเมินเนี่ยกำไรปีนี้แบบ conservative นะครับ
อืม
คือ net margin เนี่ยปีนี้เขาตั้งเป้ารายได้ 17,000 ล้านนะครับ
ครับครับ
net margin ทำได้ quarter ที่1คือ 6% norm net margin เนี่ยนะครับทำ 6% เราให้แค่3
อืม
scenario คือ 2.9 3.5 แล้วก็
ครับ
4.1% นะครับก็ได้
อืม
500 600 และ 700 ล้านบาทนะซึ่งเรามองว่า
อืม
ค่ากลางที่เป็นไปได้นะครับไม่มากไม่น้อยเกินไปก็คือ
ครับ
600 นะครับจะได้ target price ใน
ครับ
range ถ้าเกิดใช้ PE 10 เท่า 3.25 บาทถ้าใช้ PE 12 เท่า
อืม
3.9 บาทนะครับเพราะว่าเป็นธุรกิจ
ครับ
commodity นิดนึงก็อาจจะ 10 เท่าก็อาจจะโอเคละนะครับ 12 เท่าก็ถือว่าโอเคก็เป็นพรีเมียมนิดหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกคือเขามีการ matching ไม่มีเรื่องของขาดทุนจากสต็อกเขาจะมีความเสี่ยงน้อยกว่าธุรกิจยางธรรมชาติอื่นๆนะครับแต่ถ้าเกิดดูปีหน้านะครับปีหน้าเนี่ยกำไรที่เขาตั้งเป้าไว้เขาตั้งเป้าจะเติบโตแบบระดับ
อืม
40-50% เพราะว่าปีหน้ากำลังการผลิตจะเสร็จแล้ว 100% แล้วก็ มีลูกค้าใหม่รอต่อคิวเพราะฉะนั้นปีหน้าเขามองว่าเติบโตค่อนข้างสูงแต่เราให้เติบโตแค่
อืม
25% ก่อนนะครับก็ได้
ครับ
ช่วงของกำไรเนี่ยประมาณสัก 625 ถึง 825 นะครับเอากลางๆก็คือ
อืม
750 นะครับก็
ครับ
ได้ target price ที่ PE 10 เท่าก็คือ 4.6 บาทแล้วก็ที่ 12 เท่าก็คือ 4.87 บาท
อืม
นะครับ
ครับ
PE ราคาปิดเมื่อวานนี้
อืม
2.66 บาทก็คิดเป็น PE ปีนี้ที่ 8 เท่าและปีหน้า 7 เท่าเท่านั้นมันก็ยังมองว่ายังถูกอยู่และ upside ก็ค่อนข้างน่าสนใจก็ลองไปดูนะไปลองไปย่อยข้อมูลดูแล้วดูว่ามันน่าสนใจอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับ
โอ้พีไม่แพงนะ อื
ใช่ใช่ครับคุณเอ็มแล้วก็ตัว
ม กำไรต่อหุ้นของเราเนี่ยอันนี้เรารวมตัว warrant ไปแล้ว
Dilution ไปแล้วนะ
อ๋อ
รวม dilution ไปแล้วเพราะว่า
โอเค ครับ
ตัว NER เนี่ยเขามี warrant ที่ขึ้น X ไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรอเข้าเทรดอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็
อา ครับ
เราก็ conservative ไว้ก่อน ใส่ dilution ไปเลยเพราะว่าราคาแปลงสภาพเนี่ยมันต่ำกว่าราคาในกระดานเพราะฉะนั้นก็คาดหวังว่าบริษัทจะได้เงินเข้ามาจากการแปลงสภาพแต่นั่นหมายความว่าก็แลกมาด้วยจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นถูกไหม
อืม ครับ
ครับ
ฮะคุณเอ็ม
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรารวม
ใช่ครับ
fully dilute ไปแล้ว
ครับ 1,848 ล้านหุ้นที่เราใช้นะครับซึ่งรวม warrant ไปแล้วนะครับซึ่งเรามองว่า warrant เนี่ย
ครับ
exercise price ค่อนข้างต่ำกว่ากระดานมันก็เลยอาจจะทำให้ จูงใจให้คนใช้แหละเราก็เลยใส่ dilution ไปเลยนะครับ
ใช่
อืม
100%
อืม
นะครับซึ่งราคา
นะฮะ
target price range ต่างๆที่เรามองไว้เนี่ยได้รวมผลของ dilution effect จากการใช้สิทธิ์บน warrant NER 1 ไปแล้วนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นทุกท่านก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในบทวิเคราะห์เราวันนี้นะฮะเป็น Analyst Note นะตัวนี้เรายังไม่ได้
ครับ ใช่
cover แต่ว่าเราก็มีทำตัวเลขเบื้องต้นให้แล้วเพราะตอนนี้ทุกอย่างตลาดเร็วไง
ครับ
พอมันมีตัวไหนดีๆรีบๆนะเราต้องรีบทำออกมาก่อน
อืม
อือฮึ
เป็นอย่างน้อยก็ต้องมีกำไรให้เห็นมีเทียบให้เห็นว่าปัจจุบัน
ครับ
PE มันกี่เท่าถูกไหมฮะ
ครับ
อืมอืมๆ
จากนั้นนักลงทุนก็ไปทำการบ้านต่อได้
ครับแต่
ครับผม
ใช่ไหม
ก็กำไรที่เราให้นี่ก็คือเรามองว่าน่าจะ miss ค่อนข้างยากเพราะว่าเราค่อนข้าง conservative ไว้แล้วแล้วมันยังมี upside เนี่ยก็แปลว่าโอเคหุ้นตัวนั้นเราก็กล้าที่จะมา ให้ไอเดียกับนักลงทุนนะครับ
ฮะคุณเอมส่วนผู้ผลิตยางรายใหม่คือชื่อหลิงหลงใช่ไหมฮะเราเรียกเขาหลิงห
อืม
ลูกค้า
ลิงหลิงหลิงได้ไหมคุณเอมหลิงหลิง
นี่
ชื่อเหมือนแมวที่บ้าน
<laughs> เดี๋ยวๆๆ เดี๋ยวๆๆๆๆไม่ได้ๆๆโอ้
ลิงหลงกับ Triangle อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ตลาด นอกจากอินเดียแล้วเนี่ยเขากำลังจะมองเอ้ยนอกจากจีนแล้วก็กำลังมองอินเดียอยู่เพราะอินเดียเนี่ย
อ๋อ
เขาเรียกว่ามีการใช้ยางเยอะเพราะว่าใช้รถกันเยอะนะครับแต่ว่าพอเจอโควิดเนี่ยเหมือน
อืม
supply
ครับ
shortage raw mat ไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยแหละก็จะเป็นตลาดใหม่
อืม
สำหรับตัว
อืม
เนอร์นะครับ
ครับผม